ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิ่ม Channel ทุกคนคะพี่ทีมเติมเพชรอีกแล้วนะคะ เย้ ถึงเวลาที่เราจะผ่านเพชรพี่ทีมอีกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย คือพี่จะโทรหาพี่ทีม พี่จะแกล้งพี่ทีมกลางคลิปเลย โทรคุยโทรหยอดโทรแบบกุ๊กกิ๊กอะไรกันนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ พี่จะเฉลยพี่ทีมว่าพี่อะมาสุ่มชุด EVO ใหม่ให้พี่ทีมค่ะ เนี่ยทุกคนชุด EVO ใหม่เข้ามาคือแบบสวยมากเลยนะ มันมีทั้งหมดกี่สีนะ มี 3 สีใช่ไหม สวยมากๆเลย แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ พี่ก็ฝากทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ขอสัก 2,000 ไลค์เหมือนเดิมนะคะทุกคน
No, I will never let you go. All the world won't make me go. It is never easy. I'll follow you, I'll follow. No, I will never let you go. Give it time and we will grow.
เพชรมีตั้ง 20,000 ให้แฟนใช้อะไรดีแล้วนะคะพี่ทีม โอเค ไปโทรหาพี่ทีมกันเลยครับ ไป
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะที่รักโทรมาคิดถึงเหรอ
คิดถึงมากๆ
อีจากวันจังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็นั่งเล่นนะเดี๋ยวก็ขึ้น stream แล้ว
เล่นอะไรครับ
เล่นเกมเล่นดูอะไรไปเรื่อยใน YouTube
อ๋อดูอะไรไปเรื่อยนี่นกร้องด้วยนกบอกคิดถึงอ่ะเมื่อไหร่จะมาบ้าน
อุ้ย บอกให้ไปบ้านอีกแล้ว เออ พี่ทีมเป็นคนเติมให้หยิมใช่ไหมไอชุดไอ้นั่นอะชุดทรชนอะ
ใช่เห็นคลิปแล้วเหรอ
เออไหนแล้วไหนบอกใน stream ว่าไม่ได้เติมไหนบอกว่าใน
ดีใจไหมครับดีใจไหม
stream ว่าไม่ได้เติม
ดีใจไหมครับ
ไม่
ทำไมไม่ดีใจ
<laughs> อ๋อแล้วเล่นดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะ เห็นมันมีชุดอีโวมาใหม่นี่สวยปะ
สวยนะแต่พี่ยังไม่ได้สุ่มอ่ะพี่ว่าพี่จะลองก่อนใช่ลองทำคลิปอะไรอ่ะ
หรอ สวยอ่ะ
อะไรสวยอ่ะ
กระเป๋าสวยมากๆเลยอ่ะ
หรอ
อืม
ซื้อดิคะ
มีสีน้ำเงิน สีแดง สีทอง
อ่ะ
กระเป๋าสีทอง คิดว่าสวยปะ
สวยนะ
อุ๊ย มีสายแบบเป็นสีแดงด้วยอะตัวสีทองเท่มาก มันมีกระเป๋าของผู้ชายด้วยนะพี่ทีม
บอกผู้ชายเหรอทำไมจ๊ะ
อืม สีน้ำเงินสีแดงเหมือนกันเลย เดี๋ยวลองขอดูราคาแป๊บนึงนะ อุ้ยทำไมมันเกลือจังเลยอะ
อืมไม่เกลือ
อ๋อเอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่อิ่มพูดถึงไอ้นี่เฉย
เจออะไรครับ
ดูคลิปเมื่อกี้มันสุ่มของแล้วมันเกลือมากเลยอะ
อ๋อคลิปเมื่อกี้แสดงว่าคนนั้นดวงไม่ดีนะ
อืม ใช่
พี่ว่าดวงไม่ดีอะใช่ต้องทำอะไร ดวงซวยไงไม่เหมือนพี่อะส่งอะไรดวงก็มา
ใช่เหรอ
ลงมาจากทะเลอย่างแบบนี้
อ๋อแล้วนี่กินข้าวหรือยังอะ
กินข้าวยังเหรอกินแล้วครับผม
กินแล้วเหรอ
ใช่เพิ่งกินข้าวกับกี้กับเนมเสร็จแล้วครับ
อืม
กินอะไรกินยังจ๊ะ
กินแล้ว
กินอะไรจ๊ะ
กินข้าวเหมือนกัน
อ๋อกินข้าว
อือฮึ
อร่อยไหมมาสิ
สีแดงสวยมากเลยเนาะ
กินแดงเหรอ
ใช่ใช่อิ่มว่าชอบสีแดงนะ
มันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อะไรจะขนาดนั้นนะ จอยกับกระเป๋าเลย
ใช่
ทำไมกระเป๋ามันจะ
อะไรนะ
กระเป๋ามันจะดีกว่าพี่ได้ยังไง
เออไม่มีหรอกกระเป๋าไม่ได้ดีกว่าพี่หรอก พี่ทีมคิดว่าอิ่มเป็นคนดวงดีปะ
พี่ว่า ก็ดวงดีอยู่นะเพราะว่า ดวงน่าจะดีเหมือนหน้าตา ที่เกมเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้เล่น
อยู่หน้าคอมเหรอครับ
ใช่ใช่ดูไอ้นี่ไปเรื่อยอะ
ไม่ดูใครอ่ะดูอะไร
ดู YouTube
คลิปอะไรครับ Free Fire
อืมเกี่ยวกับ Free Fire นี่แหละ
ดูอะไรอ่ะเขาดู
ใช่เขาเกลือมากเลยอะแต่ก็ถือว่าได้อยู่
อย่าไปดูเลยพวกเกิดเกิดมาไปดูพี่เล่นดีกว่า
อืมพี่เล่นพี่ก็เล่นกากอะ
<laughs> ไม่พูดอย่างนี้นะจ๊ะ พี่จะกาก
อะไรนะ
พี่จะกาก
อะไรนะอะไรนะ
ถึงพี่จะกากพี่ก็แบกอิ่มไหวนะครับ
ใช่เหรอ
ไม่อ่ะ อิ่มไม่ใช่ใจพี่หรอ
อืมเชื่อใจ อยากได้อันเนี้ยทำไมไม่ออกอะ
อยากไปดูเดี๋ยวมันดูแล้วมันอยากได้ใช่ไหม
โหได้เยอะมากเลย
อิ่มต้องเก็บอารมณ์บ้างสุ่มแล้วก็ตัวเองก็อยากได้
ขาดอันนี้อีกสามทุกคน
จะอะไรจะลุ้นกับเขาขนาดนั้นนะเจ
อุ้ยมัน ก็มัน
มันดูแล้วมันลุ้นตามขนาดนั้นเลยหรอพี่ถามจริง
ชอบอะ ขาดอีกนึงขาดอีกนึง
มันลุ้นตามขนาดนั้นเลยที่รัก
ใช่
ไม่ไหว
ได้แหละ
ได้แล้วเหรอใครจะลุ้นของเขาขนาดนั้นนะที่รักไม่เข้าใจ
ได้แหละ ทำไมอ่ะ
พี่งงเฉยๆเห็นเอี่ยมแบบลุ้นขนาดนั้นไงหนักอะ
มันดีแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ตอนที่สุ่มลุ้นอย่างนี้ไปสุ่มที่อิ่มเลย
ล้นดิล้น
ขนาดนั้นเลยเหรอที่รัก ลุ้นขนาดนั้นเลยได้ดูคลิปล่าสุดแล้วลุ้นหนักปะ
มาก
โอ้ยมากเลย
สวยเนาะ
ไหนส่งให้พี่ดูบ้างดิ
ไม่ต้องลุ้นอิ่มลุ้นให้แล้ว
เอ้าพี่ก็อยากรู้บ้างไงว่าอิ่มดูลุ้นอะไรอะลุ้นจัง ใครสุ่มเนี่ยดูใครสุ่มเนี่ย
ดูอิ่มสุ่มไง
อ่ะ แล้วไปดูคลิปตัวเองสุ่มอะไรงง
ไม่ไม่ได้ดูคลิปตัวเองอิ่มกำลังสุ่ม
เดี๋ยวสุ่มอะไรอยู่ตามจากไหนจะบอกไม่มีตังค์
อีโวใหม่อ่ะโคตรสวยเลย
เดี๋ยว ยังไม่ได้ตอบพี่เลยเอาตังค์จากไหน
ฮะ ก็ของพี่ทีมไง
เดี๋ยว
ฮะ
เอาดีๆไม่เอาล้อเล่นเอาดีๆ
นี่ไง มีตั้ง1 2 3
ไม่เอาอย่าล้อเล่นอย่างนี้ดิครับ
ได้ตั้ง4ชุดเนี่ยพี่ทีม
จะชุดอะไรล่ะ
หมดไปแค่11,000เองอะ12,000อะประมาณ12,000
เดี๋ยวไม่อิ่มล้อเล่นที่แน่ๆเลยล้อเล่น
สวยนะอีบอกว่าคุ้มคุ้มแน่นอน
อิ่มอย่าล้อเล่นอย่าง อิ่มอย่าล้อเล่นแบบนี้
ล้อเล่นอะไร
พี่เก็บเพชรไว้สุ่มยันเดือนหน้าเลยนะพี่ไม่มีเพชรแล้ว
ก็นี่ไงก็เหลือเพชรให้อยู่ไง
ทำล้อเล่นเอาดีๆ
พี่ทีมรัก อิ่มไหม
พี่รักทำไมครับ
งั้นพี่ก็ต้องยอมอิ่มอะ
ยอมอะไรเอาดีๆอิ่มสุ่มอะไรเนี่ย
สุ่มชุดอีโวใหม่ไง
อีโวไหน
ก็ซากุระ
ซากุระไหน
ก็ชุดอีโวใหม่ไง
เก็บโมพี่ปะเนี่ย
โมอะไร
เตง
เอาแค่นี้แล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
<laughs> อิ่ม
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาคงไปแล้วอะไร
เอาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ชุดไปทั้งหมด4ชุดนะคะทุกคน ถือว่า สำหรับพี่นะสำหรับพี่คุ้มนะคะสำหรับคนอื่นไม่รู้นะ แต่พี่ว่า มันสวยอะคือมันสวยทุกสีไง พี่ก็เลยแบบสุ่มทุกสีเลย ก็ พี่ว่านะคะ พี่ทีมไม่โกรธพี่หรอก เพราะว่าพี่ก็สุ่มให้นะคะ เหลือเพชรตั้ง 8,000 เกือบ 9,000 เพชรเลยนะคะทุกคน ใช้ไปประมาณ 11,000 อะ 11,000 12,000 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้พิมพ์เขียวมาตั้งเหลือตั้ง3อันเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ใหม่นะทุกคน พี่ว่ามันสวยมากๆเลยนะ ดูดิ ทรงผมสวยมาก ชอบอ่ะ สวยนะ หูผู้ชายสวยกว่านะพี่ว่ามันดูแบบดูสมจริงมากกว่า โอเคค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะทุกคน คือพี่ทีมพี่ว่าไม่พี่คงไม่โกรธพี่หรอก คือก็แกล้งพ่อรักอะนะคะ พี่ทีมก็ ยังไงอะแค่นี้เองกับแฟนอะเนาะแค่12,000เพชรเองก็สุ่มให้พี่อะไรไม่ได้สุ่มให้ตัวเองสักหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ รักพี่ทีมนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะมาทำอะไรให้ทุกคนดู แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคลิป vlog กับพี่ทีมด้วยนะคะ คลิป vlog อีกแล้ว เดี๋ยวจะมีทำอาหารอีกแล้ว พี่จะทำคลิปอาหารนะคะ ลงทุกอาทิตย์เลยคลิปเอาอาทิตย์ละ1คลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้พี่ทำอะไรให้พี่ทีมทาน ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย